สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเที่ยว lnterlaken West เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือโรงแรมมันอิหยังก็ยุงเฝ้าหยกติ โรงแรมยุ่งเฝ้าหยกเนาะชื่อว่าโรงแรมยุ่งเฝ้าหยก นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีมาแล้วพี่น้อง หนาวอยู่แต่ว่าลมตอนนี้สาวกาฬสินธุ์ย่างอยู่นี่ก็มีลมพี่น้องลมวีวีวีอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาหลายแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิเข้าฤดูหน้าร้อนเนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เริ่ม สิทยอยเข้ามาพี่น้อง เกาะกลางเขาเจ้าก็กำลังตกแต่งปลูกดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ให้ความสวยงามเนาะ แดดออกมานี่ดอกไม้มันได้แดดมันก็สิ แข่งกันงามบัดพี่น้อง เกาะกลางก็สิงาม เกาะกลางถนนก็สิงามเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างนี้สาวกาฬสินธุ์ว่าสิย่างไปร้านตุรกีไปซื้อขนมจีนสิได้บ่บุนี่มันสิมีบ่บุขนมจีน ว่าสิย่างไปซื้อขนมจีนพี่น้องบ่ได้อันซื้อไว้เนาะพอดีมาเที่ยวเมือง lnterlagen เขาเจ้าสิเปิดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เขาเจ้าก็เปิดเนาะ เพราะว่าวันหยุดเขาเจ้าก็สิเปิดเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะเขาเจ้าขออนุญาตเปิดขายฮอดวันอาทิตย์ร้านที่ว่า ขายกับข้าวกับน้ำอันทางอาเซียนเฮาเนาะแล้วก็ร้านตุรกีล่ะเพิ่นก็เอามาขาย ถนนก็ บ่ติดขัดปานใดพี่น้องการจราจรก็บ่ติดขัดปานใดพี่น้อง ก็ถือว่ายังโล่งอยู่ แต่ว่าเมือง lnterlagen นี่รถบ่ค่อยติดดอกพี่น้องถ้ามันจะติดจะติดญ้อนเวลาเขาเจ้ามีงานประจำปีพี่น้องคนเข้ามาหลาย แต่ว่าท่องเที่ยวธรรมดานี่ก็บ่บ่ติดปานใดค่ะพี่น้องรถก็บ่ติดถนนหนทางเมือง lnterlagen นี่ก็จะสิเป็นเมืองอยู่ในหุบเขาพี่น้องภูเขาอ้อมรอบ เป็นเมืองอยู่ในหุบเขา เบิ่งพี่น้องทางหลังภูเขาก็ยังมีหมอกควันห่วยๆอยู่ หิมะความหนาว นักท่องเที่ยวก็ลากกระเป๋าตลอดแต่แดดกำลังเริ่มมากันพี่น้อง <laughs> อากาศก็ยังเงินมืดฟ้ามัวดินกับอันความหนาวความเย็นอยู่พี่น้องบ่คันได้ว่าอันร้อนปานใดเนาะ นี่พี่น้องบัดนี้ก็สิมาขึ้นรถมาเติมน้ำมันพี่น้องฝนกำลังตกพอปอกแป๊กปอกแป๊กนี่ก็เลยสิพากันกลับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแล้วย่างแล้วมันบ่ม่วน ดอกไม้ก็กำลังงามพี่น้องเนี่ย ดอกไม้กำลังงามเขาเจ้าปลูกไว้อยู่อันปั๊มน้ำมันประดับประดาส่วนมากเมืองสวิตเขาเจ้าสิมักปลูกดอกไม้พี่น้องมันก็เลยงามพี่น้องเข้าหน้าฤดูร้อนนี่แนมไปทางใดก็มีแต่ดอกไม้มีแต่สีสันความงามของธรรมชาติดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างเติมน้ำมันแล้วก็กลับเลยเด้อพี่น้องเด้อขึ้นรถกลับแล้วมาพี่น้องมามานั่งรถกลับบ้านนำกันเด้อชมวิวข้างทางนี่ล่ะพี่น้องหมอกเมือกก็ยังยัง มืดฟ้ามัวดินอยู่คือเก่าอยู่อากาศก็ยังบ่ทันได้อัน สิท้องฟ้าก็บ่ทันได้แจ่มได้แจ้งปานใดพี่น้องลางมื้อก็แจ้งลางมื้อก็ฝนลางมื้อก็มืดพี่น้องแต่ว่าอันแดดนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลางมื้อเนาะลางมื้อก็บ่มีเลยพี่น้อง ถนนหนทางเมืองนี่ก็บ่ค่อยติดปานใดพี่น้องอันนี้ก็คือทาง เขาเอิ้นเอาโตบานเนาะแต่ว่าภาษาไทยเขาเฮาเขาเจ้าสิเอิ้นถนนหยังล่ะ ถนนเอเชียบ่ เอาโตบานนี่เขาเจ้าแล่นก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบพี่น้องความเร็ว บ่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบถนนนี่เนาะ แต่ว่าภาษาเยอรมันภาษาสวิสนี่เขาเจ้าเอิ้นเอาโตบานเขาเจ้าว่าเป็นถนนเอาโตบานถนนทางด่วน <laughs> เป็นทางด่วนเป็นทางเอาโตบานแล่นก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ คันถนนเอาโตถนนธรรมดานี่ก็แปดสิบแต่ว่าคันในหมู่บ้านในหม่อง limit นี่ก็หกสิบห้าสิบสี่สิบเขาเจ้าสิมีป้ายจราจรบอกพี่น้อง ว่าช่วงนี้แล่นได้เท่าใด อัน ลด limit ลงมาเท่าใดจังซี่นะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ เฮาสิแล่นเกินบ่ได้เด้พี่น้องเขาเจ้าสิมีราดาร์จับเลยเขาเจ้าบ่ได้มานั่งตรวจเฮาดอกราดาร์สิจับมาก็สิมีอัน จดหมายมาแจ้งแล้วบัดนี้มาฮอดเรือนมับว่าเฮาแล่นฮอดหม้องหันหม้องนี้เฮามีความเร็วเกินอัตรา จดหมายปรับเขาสิมาเลยพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ามีกล้องอยู่ซุหม้องซุมุมเนาะไว้แต่จับความเร็วไว้แต่จับกฎจราจรจังซี่นะ อันหม้องนี้ก็ สิร้อยยี่สิบบ่เกินร้อยยี่สิบเนาะความเร็ว เอาพี่น้องนั่งรถกลับบ้านนำกันเนาะค่ะเนาะชมวิวไปนำเนาะค่ะเนาะเอาสาวกาฬสินธุ์สิให้ฟังพิณม่วนๆนั่งรถไปนำกันเด้อจ้าเด้อ